สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะมาพบกับคิงเช่นเคยนะคะสะใภ้พาเพลินนะคะเป็นสะใภ้รัสเซียพาเพลินนะคะเพื่อที่จะให้ทุกคน จดจำง่ายดีนะคะเพราะว่าชื่อขิงมันยาวไงอ่ะวันนี้เรามากินข้าวกัน เมนูของเรา วันนี้เราจะมากินข้าวกับแจ่วนะคะเพราะว่า คิดออกได้ว่าแม่ขิงนะห่อปลาแห้งมาไว้ให้นะคะขิงก็เลยแบบว่า กินข้าวกับแจ่ว กับส้มผัก เบิ่งส้มผักเฮ็ดมาไว้ ส้มผักใส่ข้าวเหนียว เฮ็ดเป็นอาทิตย์ละ อืม อืม มื้อนี้ละเป๊ะสุด มื้อนี้ละแซ่บสุด อ่ะมาเริ่มกินกันเลย เบิ่งเสียงปลาแห้งอุ๊ย อืม หมักละดิด อืม example ก่อน ส้มผัก แซ่บ เห็นนั่งนิ่งๆสิหนาวอยู่เลย ไม่ได้กินโลแล้วก้างก็กินจะได้ นานๆทีจะกิน อร่อยอร่อยแบบนี้ ก้าง <laughs> เสียงตาน้อยเบิ่งกับเพื่อนบ้าน ส้มผักยั่วๆ ส้มผัก perfect มาก ส้มผักแซ่บมาก ตะกี้เฮ็ดแล้วมันเน่า วันนี้ไปเบิ่งคลิปของผู้ใดจำบ่ได้เลย เพิ่นบอกว่า ให้คั่น คั่นคั่นคั่นใส่เกลือใส่ยำเลยล่ะใส่เกลือก่อน แล้วไปล้าง ล้างแล้วเอาเอามาเฮ็ดใหม่มาปรุง ใส่เกลือใส่ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวนึ่ง ป๊าด บัดนี้รู้วิธีเฮ็ดแล้ว จักหน่อย จักหน่อยผักกาดหินจะเกิด ยั่วบัดนี้ อืม ปลาอีฮือ อันนี้แม่แม่กับเอื้อยคิงซื้อให้ แม่กับเอื้อยย่าน ย่านเขาอยาก อยากกินของบ้านๆไทยๆนะ ก็เลยว่าเอาซื้อไว้ให้มันแหน่ว่าซั่น ก็เลยหวานหมูจ้ะ แม่ถึงซื้อไว้ให้เบิด ส้มผักมันแซ่บอีหลี บ่เค็มบ่ บ่เค็มโดด บ่เหม็นบ่หยัง สูตรนี้ได้ คลุกเคล้าปลาแดกก่อนค่ะ อืม แดดมานั่งรับรับแดดแต่ หนาว สบว่านั่งโซเรานั่งแบบแวะๆอยู่หนาว การกินที่ถูกต้องนะคะ พันพันพัน อืม อันนี้ขิงเก็บต้นที่มันเหมือนเพิ่งแตกออกมาเป็นฝอยๆน่ะ เอาใบมันกินได้ จะเก็บแบบคัดเลย อืม ปลาอีโกหมดแล้ว ต้องกินผักกันเนี่ย อืม ใส่หนวดปลาอีเฮอก่อน มองแตง อืม Cheers อืม
เก็บน้ำก่อน
เพื่อนบ้านแอบดูฉันนะพวกแก ปลาหมึกคือสุดๆเคี้ยวนาน อืม นี่ก็มา ก็มาหมามันเห่า มันเห่ามันหันหน้ามามองเหรอ ชินก็เลยเห็ด ได้ลูก หนูเก่งมากลูก ลูกฉันเก่งจ้ะ ลูกฉันเป็นคนดีจ้ะ ใครมาว่าลูกฉันเห่า ลูกฉันเป็นคนดี ดีลูกดี เข้าใจไป เข้าใจไปเหตุผลที่ว่าท่านไม่มีลูก กระบอละสัว
มาก็ตื่น ตื่นเครื่องบินเอ้า สมชัยสมชัย เครื่องบินเหรอลูก เสียงอะไรอย่างวะ เสียง
ยังวะ หันหน้ามาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยสิเร็วๆ หันหน้าให้ท่านผู้ชมดูโอ้มาลาจียสอีดิสดะ นี่ค่ะชูโนฮาราโชซิดิต แล้วละ เอาคลิปนี้ว่าโดนแล้วจังไดกะคอยพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ขิงนะเด้อ แล้วก็มาพอกันใหม่ โอเคเนาะ บ๊ายบาย